วันนี้มิ้นอยู่กับ NissanAlmera นะคะ ตัว Sportech ปี 2017 นะคะ เข้ามาอีกครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะคะ ภายนอกเนาะแล้วก็ภายในนะคะ เพราะว่าคันนี้สวยมากนะคะ สดด้วยนะคะเนาะแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์แค่100 โลเป็นไมล์แท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
เข้ามาอีกคันเป็นคันนี้เลยนะคะ ตัว NissanAlmera ปี 2017 รุ่น e-Sportech นะคะโฉมหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ปีนี้จะผลิตจนถึงปี 2019 นะคะ เคยปล่อยไปรุ่นหนึ่งกัน ภายนอกของเขานะคะ สีสวยสดนะคะ ไม่ต้องไปจัดเก็บหรือทำสิ่งใดเลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า มานี่มินก็แค่ล้างขัดเคลือบเงาก็สวยแล้วนะคะ คันนี้ไม่ได้ไปทำอะไรใหม่เลยนะคะ นี่มาพร้อมกับพวกระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วนะคะ พวก ล้อแม็กยางอะไรก็มีมาให้แล้วนะคะ นี่ ให้ดูภายนอกนะ สีสวย ซื้อไปก็ขับอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวระบบ กระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ เลื่อนแบบออโต้เนาะ กุญแจรีโมทนะคะ กดปลดล็อกอะไรได้ปกตินะคะ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ 100,000 โลเท่านั้นเอง คันนี้ขับน้อยนะคะ เวลามินขับเนี่ยขับปื๊ดป๊าดเลย ขับดีมากนะคะ ช่วงล่างไม่มีดังไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ภายในเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งเบาะเขายังสดไม่ค่อยเปื้อนด้วยนะคะคันนี้ เหมือนเขาก็ใช้งานน้อยเนาะคันนี้รถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพวก น็อตอะไรต่างๆนะคะ ว่าขยับไหมนะ เดี๋ยวมาดู กันที่ผู้โดยสารตอนหลังนะคะนี่ กระจกไฟฟ้าออโต้แล้วนะคะ นี่ เบาะภายในสวยนะคะ บอกได้เลยคันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย แค่เอามาแบบล้างๆขัดก็ไขเลยนะคะ คือรถสวยจริงนะคะ ถ้าไม่สวยเราก็ไม่เอามานะคะคันนี้ ตัวนี้ยางยังใหม่อยู่นะคะ ยางของเขาจะเป็นยางปี 22 นะคะ ยังใช้ได้อีกนานนะ สภาพยังดีอยู่นะคะ เป็นล้อแม็กมาจากโรงงาน ส่วนหน้าเครื่องเขาก็จะเป็นเดิมนะคะ เดิมทุกชิ้นไม่มีถอดเปลี่ยนไม่มีใดๆทั้งสิ้น ไม่มียกเครื่องนะ พวกน็อตต่างๆน็อตด้านหน้าค่ะ ถ้ารถคันนี้ก็คือไม่เคยมีชนนะ เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้มีรอยขยับน็อตหรือว่าทำสีใหม่ใดๆเลยนะ พวกถ้าหากว่ารถชนมาอย่างเงี้ย พวกน็อตอะไรต่างๆ หรือรอย อาร์คเดิมจากโรงงานมันก็จะหายไป แต่นี้คือยังอยู่ครบนะคะ มิ้นก็เลยพามาดูเนาะ เราก็ถ่ายกันดูให้ลูกค้าดูเห็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็จริงใจกับลูกค้านะคะ เราไม่อยากเอารถชนหนักมานะคะ หรือรถเกิดอุบัติเหตุมา เห็นไหมน็อตยังเดิมๆอยู่นะคะ แต่บางคันก็อาจจะไม่ได้ชนหนักอะไรมา หรือบางคันก็แค่แบบถอดทำสีก็มีค่ะ แต่อย่างคันนี้ทุกอย่างอย่างเดิมนี่มาดูน็อตด้านข้างนะคะ เห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์คต่างๆ ก็คือยัง เดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันชนหนักมันจะมีการดึงแล้วก็น็อตรอยอาร์คต่างๆ แบบนี้มันจะเรียบไปเลยนะคะ มันจะไม่มี อันนี้ก็คือเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เหมือนพวกน็อตตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีรอยถอดใดๆ ก็หมายความว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ มาดูด้านท้ายของเขานะคะ ช่วงฝาท้ายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีชนท้ายมาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกอย่างก็ยังเดิมๆนะคะ แบบนี้นะคะ พวกน็อตอะไรก็คือเท่ากันหมดเลยนะคะ คือเวลารถโดนมากับรถไม่โดนอ่ะ มันดูแป๊บเดียวมันก็รู้เรื่องเนาะ ดูง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านล่างของเขานะคะ อันนี้ยางอะไหล่ยังอยู่นะคะ มันเป็นมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะคะนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถติดแก๊สไฟแนนซ์เขาก็ไม่รับแล้วนะคะ เราก็ไม่เอาเช่นกันเนาะ พวกขอบด้านท้ายนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ย พวกน็อตพวกตะเข็บแบบนี้ของเขาก็คือเดิมของโรงงานเลยนะคะ ไม่มีแบบโป๊ะทำสีหรือเคาะทำสีใหม่ใดๆเลยนะคะ ก็เลยให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่เดิมทุกชิ้นเลยนะคะ เห็นไหม เซ็นเซอร์ตัวรุ่นนี้มีมาให้แล้วนะคะ คันนี้เขาก็ติดสเกิร์ตรอบคันมานะคะ
ถ้าอยากได้นิสสันดีๆนะคะ ราคา 200,000 กว่าดีๆ แบบคันนี้เลยนะคะ ติดต่อMintมาได้เลยนะคะ ตามเพจและเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ รับรองสวยจัดแน่นอนทุกคัน ไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ